คนไข้คนนี้หน้าอกไม่เท่ากันนะครับเราใส่ต่างไซส์นะครับตำแหน่งหน้าอกเขาก็ไม่เท่ากันด้วยข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งต่ำนะครับ ต้องวางแผนให้ดีเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเรื่องตำแหน่งหัวนมสูงต่ำเนี่ยบางทีเราเปลี่ยนมากไม่ได้นะแต่ทางทฤษฎีถือว่าเปลี่ยนไม่ได้แต่ว่าจริงๆก็มีเทคนิคพอจะปรับเปลี่ยนได้บ้างนิดหน่อยนะครับโดยที่ไม่มีแผลเป็นเพิ่มนะดังนั้นเนี่ยการวางตำแหน่งซิลิโคนต้องคำนึงถึง รูปทรงสุดท้ายที่จะออกมานะครับบางครั้งเนี่ยใช่ไหมว่าเราจะต้องยอมให้ระดับฐานอกแตกต่างกันมากเล็กน้อยเพื่อรักษาระยะของตำแหน่งหัวนมและฐานอกไว้นะครับ โอเคอาจจะนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวเรามาดูหลังผ่าตัดกันอีกทีนึงนะครับแต่เป็นว่าจะเห็นว่าร่างกายมนุษย์เราอ่ะซ้ายขวาไม่เท่ากันนะก็ต้องการชดเชยขนาด ปรับเทคนิคระหว่างซ้ายขวาเนี่ยครับเป็นเรื่องที่ทำบ่อยเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะครับวันนี้เราใช้ซิลิโคน Motiva Joy Ergonomic 2แผน mini scar ราวนมนะแล้วก็ ใส่ใต้กล้ามเนื้อนะครับ ครับเสร็จแล้วโอเคก็เห็นว่าหลังจากที่เราปรับขนาดนะครับเพื่อให้ดูใกล้เคียงขึ้น นะครับใช้แผลเล็กนะดูการเคลื่อนไหวของหน้าอกจริงอันนี้เป็นสิ่งที่ การทำ หน้าอกโดยการใช้เทคนิค MSMS เป็นข้อเด่นเลยนะครับคือการเคลื่อนไหวที่เร็วนะครับกว่าการใส่ใต้กล้ามปกตินะครับ ก็มีตัว support รองรับฐานอกดีก็ป้องกันการฐานอกหย่อนนะฮะผิดปกติในระยะยาวได้นะครับเห็นความแข็งแรงนะของตัวหน้าอกนะดันดูนิดหนึ่งเห็นไหม ฐานอกนี่มีตัวรองรับที่ดีแข็งแรงนะครับ